ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมาจัดโปร 14 กุมภานะครับสำหรับวันแห่งความรัก เราจะมีเซตโปรพิเศษโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อน้ำมันเครื่องบางจากนะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ใดก็ได้นะครับสังเคราะห์ร้อย นี่หรือว่าจะเป็นกระปุกทองสกูตเตอร์นะครับของสกูตเตอร์ตัวนี้ใช้ได้ทุกรุ่นเลยครับ 0.8 เป็นกึ่งสังเคราะห์แล้วก็สีม่วงนี่คือ 10W40 นี่กึ่งสังเคราะห์ครับ API SN นี่เกรดสูงมากหรือว่าจะเป็นตัวธรรมดาสำหรับหัวฉีดหรือสำหรับคาร์บูเรเตอร์นะครับ เบอร์ 40 ทั่วไป จะซื้อสลับกันก็ได้ลองจับดูซิ3กระปุกรุ่นไหนก็ได้ นั่นแหละ ใช่แล้วสลับกันมาเลย ก็แถมเสื้อยืด1ตัวหรือว่างบน้อยรถบ้านใครมีแต่รถคาบูก็ใช้ตัวเบอร์ 40 ธรรมดาเนี่ย3กระปุก ตัวนี้ตัวนั้น แค่3กระปุกเท่านั้นนะครับฟรีเลยเสื้อยืด1ตัว เห็นไหมครับ1ตัวจะคละไปให้นะครับมีสีขาว สีกรมท่า สีส้ม นี่ครับแล้วก็สีเขียว เขียวแจ๊ดเลยนะเห็นไหมเหมือนในแบบใส่ครับเนี่ยสวยมากถ้าคนขาวใส่นี่สวยจริงๆ ที่สำคัญนะครับ จัดส่งให้ฟรีครับฟรีทุกออเดอร์ครับ อย่าลืมนะครับกดที่ตะกร้าครับ การันตีครับแท้ชัวร์ถ้าใครพลาด20ออเดอร์แรกนะครับ20ออเดอร์แรกก็คือแถมเสื้อแต่ถ้า พลาดไปแล้วไม่เป็นไรครับไม่ต้องเสียใจแถม หัวเชื้อมอเตอร์ไซค์นี่ตัวนี้ใช้ดีนะครับ ลองดูนะครับไงก็อย่าลืมกดสั่งซื้อได้เลยนะครับที่ตะกร้าสวัสดีครับ